สวัสดีครับกับช่อง YouTube สุพจน์เกษตรทรัพย์สินนะครับช่องที่แบ่งปันความรู้การซ่อมสีรถยนต์ภาคสนามจริงเล่นจริงเจ็บจริงเงาจริงไหลจริงนะครับ กับผมนะครับตีอินเตอร์นะครับเช่นเคยนะครับ กับอู่ Colorful Garage นะครับ บางคูวัดปทุมธานีนะครับกับผมนะครับยังอยู่ที่นี่นะครับกับตีอินเตอร์นะครับ อัปเดตนะครับผมยังอยู่ที่นี่นะครับก็ไม่ได้ทำคลิปนานเลยนะครับก็เนื่องจากว่า ถ้าว่าตอนกลางวันนะครับแน่นอนนะครับช่องผมมันไม่นิยมการตัดต่อใดๆทั้งสิ้น นะครับช่องผมเป็นการทำสดทั้งหมดนะครับเพราะฉะนั้น คลิปผมก็จะไม่ได้ยาวนะครับก็ให้เป็นช่วงๆไปอะไรกันก็ให้แนวทางกันไปนะครับก็ไม่ได้มาสอนกันแบบทำกัน ทั้งคันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะตอนกลางวันผมทำคลิปไม่ได้แน่นอนนะครับ เพราะเสียงมันค่อนข้างดังนะครับเพราะทำงานกันนะครับก็ยังทำงานอยู่นะครับแต่ว่าไม่ได้ทำคลิป เฉยๆนะครับก็อันนี้อัปเดตสักนิดนึงนะครับก็ นะครับมาดูเหมือนเดิมนะครับก็งานพี่ตะ เราคุยกันไปพลางๆนะครับคุยกันพลางๆนะครับก็ว่า นะครับก็หัวข้อเรื่องนี้นะครับ หัวข้อ ที่ผมจะพูดนะครับคันนี้เป็นรถอเมริกันนะครับก็ รู้สึกว่า ถ้า ผมไม่แน่ใจนะครับว่า เจ้าของรถนะครับเจ้าของรถอเมริกันนะครับเป็นคนที่ติดตามผมมาจาก YouTube หรือเปล่านะครับ เห็นพี่เขาเข้ามาที่ทำงานนะครับผมก็ไม่ได้ทักต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ทักเพราะผมจำหน้าเขาไม่ได้ นะครับแล้วก็ผมก็เลยบอกเขาว่าทีแรกเขาจะให้ผมไปทำให้ที่บ้านเขาหรือที่อู่พวกเขาหรือยังไงไม่แน่ใจนะครับขออนุญาตนะครับพูดตรงนี้นะครับว่า ผมไม่ได้พูดอะไรให้เสียหายนะครับก็ขออนุญาต เพราะว่าช่องผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับนะมันต้องมีรถ ของลูกค้าหรือของใครมาเกี่ยวข้องใน YouTube แน่นอนอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีนะครับก็อาจจะ แต่ว่าเรื่องไม่ดีเนี่ยผมไม่ได้พูดอยู่แล้วนะครับก็เรื่อง ก็คงไม่ได้เสียหายอะไรนะครับก็ จะบอกไว้นะครับก็พี่เขาน่าจะตามผมมาจาก YouTube นะครับเจ้าของรถอเมริกันคันนี้นะครับก็จะให้ผมไปทำ นะครับแต่ว่า ผมบอกว่าผมทำงานให้ที่อู่ Colorful Garage อยู่นะครับถ้าพี่จะมาพี่ต้องมาที่อู่ นะครับก็สุดท้ายแล้วก็รถอเมริกันคันนี้ก็ได้มาทำที่อู่นะครับวันนี้นะครับผมจะพูดในเรื่องของมาตรฐานของงาน นะครับมาตรฐานของงานคืออะไรนะครับแล้วใครเป็นผู้กำหนดมาตรฐานงานนั้นๆนะครับ ผมจะบอกให้ฟังนะครับว่ามาตรฐานของงาน นะครับคืออะไรนะครับ มาตรฐานของงานก็คือนะครับ เรื่องแรกนะครับอันนี้ในทัศนะของผมนะครับ อาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับอาจจะไม่ถูกก็ได้นะครับผมจะบอกว่านะครับอันนี้ในทัศนะของผมนะครับมาตรฐานของงานคือ เราทำสีรถยนต์นะครับ ชิ้นงานควรที่จะ ใกล้เคียงเดิมที่สุด ไม่ว่าจะเรื่องในเรื่องของพื้นผิว นะครับในเรื่องของเฉดสีนะครับกรณีงานซ่อมก็ต้องมีความใกล้เคียงเดิมที่สุด เดินแล้วไม่สะดุดตานะครับ แล้วก็ในเรื่องของงานพื้นก็ควรที่จะสันรูปทรงพื้นใกล้เคียงที่สุดนะครับอันนั้นคือมาตรฐานของคนที่เป็นช่างสีรถยนต์ นะครับอันนั้นคือมาตรฐานของคนที่เป็นช่างสีรถยนต์นะครับแล้ว ใครเป็นผู้กำหนดมาตรฐานอันนี้ขึ้นมา ฟังและอย่าตกใจนะครับ ฟังคลิปนี้แล้วอย่าตกใจนะครับมันคือตัวเราเองนะครับ ตัวเราเองคือคนกำหนดมาตรฐานนี้ขึ้นมานะครับ ถ้าผมพูดตรงนี้ไปนะครับก็ อย่าดราม่านะครับอย่าดราม่านะครับ คือล่าสุดเนี่ยมีมาคอมเมนต์ผม บอกว่าผมทำงานมักง่าย นะครับผมจะพูดตรงนี้เลยนะครับว่า คือคอมเมนต์ผมเนี่ยเห็นต่างได้ผมไม่เคยว่านะครับหาว่าผมทำงานมักง่ายนะครับก็เนื่องจากอะไรล่ะ เนื่องจากคลิปล่าสุดที่ผมลงไปคลิปที่ผมพ่นสีก่อเหล็กนะครับและผมก็ไม่ได้บังรถคันอื่น เหตุผลที่ผมไม่ได้บังรถคันอื่นก็เพราะว่ารถเหล่านั้นมันเป็นรถที่รอทำสีทั้งสิ้น นะครับโดนละอองและโดนละอองสีก่อเหล็กไปนิดหน่อยจะเป็นไรไหมครับไม่ได้เป็นไรอยู่แล้วเพราะมันต้องทำสีอยู่แล้ว แล้วมีบางคันที่รอส่งนะครับรอส่งมันก็จอดอยู่ห่างแล้วผมก็เปิดพัดลมของอู่ตัวแรงๆไว้ แล้วนะครับแน่นอนนะครับละอองไม่โดนแน่นอนนะครับผมเซฟเรื่องพวกนี้ไว้อยู่แล้ว คือมาคอมเมนต์ผมเห็นต่างผมไม่ว่า แต่มาคอมเมนต์แบบว่าผมมักง่าย คำว่ามักง่ายนี่ผมรับไม่ได้นะครับก็บอกว่าเลยผมก็ตอบไปนะครับว่าบอกว่า ก่อนที่จะคอมเมนต์ผมนะครับกรุณาถามผมสักนิดนึงนะครับว่า เอ๊ะรถคันนี้ทำไมพี่ไม่คุมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทำไมพี่ไม่คุมล้อทำไมพี่ไม่คุมไอ้นู่นนี่นั่นผมมีเหตุผลของผมนะครับ เรื่องมักง่ายไม่ใช่นิสัยผมนะครับผมทำงานเหมา ขาดทุนผมยังทำเลยผมจะบอกให้นะครับนี่คือจุดยืนของผมนะครับถ้าคอมเมนต์ดีๆผมไม่ว่านะครับถ้าคอมเมนต์ไม่ดีเสียมารยาทนะครับก็โดนสักหน่อยจะเป็นไรไป นะครับก็ประมาณนั้นนะครับ ย้อนกลับมาตรงนี้สักนิดนึงนะครับย้อนกลับมาตรงนี้สักนิดนึงไปสักไกลเลย นะครับย้อนกลับมาตรงนี้สักนิดนึงนะครับแล้วมาตรฐานของงานนะครับ มาตรฐานของงานนะครับไม่รู้ว่ากล้องโดน กล้องโดนแลกเกอร์หรือเปล่าว่าขุ่นเลยกล้องผม นะครับ มาตรฐานของงานนะครับผมบอกไปแล้วนะครับ งานสีนะครับก็หลักๆก็ไม่มีอะไรนะครับพื้นก็ควรจะใกล้เคียงของเดิมรูปทรงสันอะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะโป๊ให้ใกล้เคียงของเดิมนะครับ แล้วก็ สีกรณีงานซ่อมอะไรพวกนี้นะครับหรืองานทั้งคันก็แล้วแต่เฉดก็คงให้ใกล้เคียงของเดิมกรณีที่เป็นรถสีเดิมนะครับให้มันใกล้เคียงของเดิมนะครับอันนี้เราไม่คุยถึงงานเปลี่ยนสีนะครับ ควรจะเป็นอย่างนั้นนั่นคือหลักนั่นคือมาตรฐานของงานสีที่ควรจะเป็นนะครับใครเป็นช่างสีรถยนต์ก็ควรจะทำได้ประมาณนี้นะครับ เก่งไม่เก่งไม่ว่ากันนะครับก็คือควรที่จะทำได้ประมาณนี้ นะครับ แล้วก็มาตรฐาน มันมาจากไหนล่ะมันมาจากตัวเราเองนี่แหละครับ ตัวเราเองมันคือผู้สร้างมาตรฐานขึ้นมานะครับเคยได้ยินไหมครับ นะครับเอ้ยอ๋อช่างคนนี้แม่งมาจากอู่10 ล้อ อ๋อช่างคนนี้แม่งมาจากอู่แท็กซี่ นะครับเราหัดงานมาแบบไหน นะครับจำผมไว้เลยนะครับเราหัดงานมาแบบไหนเราจะได้แบบนั้น นะครับเชื่อผมไหม เราจะได้แบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับมันจะติดตัวเรานะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ ก็โชคดีนะครับที่ในสมัยวัยรุ่นนะครับ ผมเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ทำงานแล้วไม่มีข้อผิดพลาดเลย ผมไม่ได้เป็นคนที่ทำงานที่เก่งที่สุดเลยผมไม่ได้เป็นคนที่ทำงานแล้วไม่ได้มีตำหนิเลย แต่งานของผมนะครับอยู่ในมาตรฐานที่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ 80-90% นะครับผมกล้าพูดแบบนี้นะครับ เพราะผม QC งานตัวเองตลอดนะครับเพราะฉะนั้น นะครับ มันมาตรฐานตรงนี้นะครับมันเป็นสิ่งที่เราอ่ะสร้างมาด้วยอะไรล่ะเราเคยหัดงานอู่10 ล้อมาเราเคยทำงานอู่แท็กซี่มานะครับที่เขายอมรับงานหยาบๆได้เหมือนมั่งไม่เหมือนมั่งสันตรงมั่งไม่ตรงมั่งพื้นเรียบมั่งไม่เรียบมั่ง เรายอมรับได้มาแบบนั้นมันก็เลยติดเป็นนิสัยของเรา นะครับ ผมบอกได้เลยนะครับ ตัวผมเองนะครับถ้าผมไปทำงานอู่ที่ทำงานละเอียดมากๆผมเองผมก็ทำงานไม่ผ่าน ผมกล้าพูดเลยนะครับผมพูดแบบไม่อายนะครับถ้าผมไปเจออู่ที่เขาทำงานเน้นๆ ผมเองก็ทำงานไม่ผ่าน แล้ว ใครโทรมาป่านนี้ ไม่เป็นไรเดี๋ยวรอให้ดับก่อนเพราะว่าผมถ่ายคลิปสดเดี๋ยวผมรอให้ดับก่อน เดี๋ยวปล่อยให้ดับไปก่อน โอ้ ใครเขามีธุระด่วนเนี่ย ปล่อยให้วางยังไม่วางเลย อ่ะโอเคมาคุยกันต่อนะครับ คลิปนี้นะครับ ถ้าเราตั้งใจฟังเราจะได้อะไรจากคลิปนี้นะครับ มาต่อนะครับถ้าคนสำหรับคนที่ตั้งใจฟังนะครับคลิปผมมันก็ประมาณนี้นะครับก็คือว่า นะครับมาตรฐานตรงนี้นะครับเป็นสิ่งที่เราสะสมมาจนเป็นนิสัย ตัวผมเองเนี่ยนะครับผมบอกเลยนะครับว่า งานบางงาน ผมทำแล้วผมขาดทุนด้วยซ้ำ ขาดทุนหมายความว่าไงครับหมายความว่าผมเหลือค่าตัวแม่งวันละ300 400 500ก็มี นะครับแต่ ผมไม่เคยปล่อยผ่าน นะครับไม่ใช่ว่าผมแบบเอ้ยแค่นี้พอแล้วว่ากูขาดทุนแล้วแค่นี้กูก็เหลือตัวค่าตัวผมไม่เคยปล่อยผ่านเลย เจ็บก็ช่างหัวมันน่ะแม่งก็ตาม ให้แม่งตายคาสนามรบอ่ะถ้าเป็นแม่งเป็นนักรบแม่งก็ตายคาสนามรบอ่ะ นะครับนี่คือมาตรฐานที่ตัวเราเองเป็นคนสั่งสมมา มาตรฐานของงานสีก็ คนละเรื่องนะครับ มาตรฐานที่เราสั่งสมมา จนติดเป็นนิสัยของเรานั่นก็คืออีกเรื่องหนึ่ง นะครับวันนี้นะครับหัวข้อที่ผมพูดนะครับก็คือมาตรฐานของงานสีกับมาตรฐานของงานที่ตัวเราเองสั่งสมมานะครับ เมื่อใดก็ตามถ้าเราเคยหยาบครั้งหนึ่งเราบอกว่าเอ้ยปล่อยได้ไว้นู่นนี่นั่นอะไรเดี๋ยวมันจะติดตัวเรานะครับผมจะบอกเลยนะครับมันติดตัวเรานะครับ เรื่องนี้เรื่องสำคัญนะครับ อ่ะนะครับอันนี้ นี่คือมาตรฐานของพี่ตะนะครับอันนี้ผมพูดเลยนะ สีบอลนะครับดูนะครับดูเม็ดบอลนะครับแล้วดูเม็ดบอลแล้วดูเม็ดแลกเกอร์นะครับเวลาดูสีนะครับดู2เรื่องนะครับ ดู เม็ดสีใต้ชั้นแลกเกอร์ นะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือดู เม็ดแลกเกอร์ที่อยู่บนผิวสีนะครับเราต้องดูประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับก็10 กว่านาทีแล้วนะครับคุยกันนิดเดียวเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ เรา นะครับ เราอยากจะหาอู่ที่ดีๆนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ผมพูดโดยภาพรวมนะครับผมไม่ได้บอกว่าของผมดีนะครับ ผมพูดโดยภาพรวมนะครับ ไปดูอู่ไหนก็ได้นะครับที่มีมาตรฐานของงานที่ดีแล้วมาตรฐานของงานที่ดีดูตรงไหนอ่ะก็ไปดูงานเขาสิ ก่อนที่จะทำ นะครับก่อนที่จะเอารถไปทำกับเขา เข้าไปดูงานที่เขาทำอยู่ งานที่เขากำลังจะปล่อย นะครับเขาเป็นยังไงบ้าง นะครับผมไม่ได้พูดถึงว่า ผมไม่ได้ผมให้เครดิตกับอู่นะผมไม่เกี่ยวว่าเขาจะมีช่างดีหรือไม่ดีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมให้เครดิตกับผู้นำนะครับของผู้นำของคนที่ control งานของคนที่ปล่อยงาน นะครับถ้าเขามีมาตรฐานที่ดีเขาจะ control งานเขาจะยืนมาตรฐานของงานสีไว้นะครับให้ไปดูงานเขาก่อนนะครับก่อนที่จะตัดสินใจทำกับเขา นะครับเรื่องนี้สำคัญนะครับไม่ต้องมาทำกับที่อู่ไม่ต้องมาทำกับผมนะครับเดี๋ยวเห็นงานผมเดี๋ยวเห็นงานที่อู่ค่อยตัดสินใจไม่ทำไม่ว่ากัน นะครับ โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มาตรฐานของงานสีกับมาตรฐานของ เรา นะครับมาตรฐานของเราของคนแต่ละคน ไม่เหมือนกันนะครับแต่มาตรฐานของงานสี นะครับพอมีอยู่นะครับแต่มาตรฐานของแต่ละคนไม่เท่ากันนะครับหามาตรฐานของอู่นั้น หามาตรฐานของเถ้าแก่อู่นั้นๆหรือช่างคนนั้นๆให้เจอแล้วค่อยเอางานไปทำ ครับ สวัสดีครับกับผมนะครับตีอินเตอร์กับอู่ Colorful Garage นะครับโอเคครับบ๊ายบายนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้โอเคครับสวัสดีครับ